ที่บนเวทีแบบว่าเราอินกับเพลงหรือว่ายังไงจ๊ะก่อน
ไม่ใช่คอนเซปต์งานเขาให้เป็นแบบว่าไปจีบผู้หญิงไปแซวผู้หญิงไปเล่นกับผู้หญิงแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรครับ
แต่เราก็เลือกกอดถูกคนใช่
อะไรนะ
เลือกกอดถูกคนใช่
อ้าวเราก็ทำงานใช่ไหมเขาก็บอกว่าพี่โต้งบอกว่าให้สนุกเต็มที่เลยเหมือนเราเป็นแบบ high school มาแบบว่าจีบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ตามคอนเซปต์งานไม่มีอะไร
หนุ่มเจ้าเสน่ห์หรือเปล่า
<laughs> ไม่มีอะไรแน่นอนพี่ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
เรากลัวกระแสมันจะมาอีกรอบนึงไหมกับมิ้น
นะ ไม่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 กลัวอะไรครับผมไม่ได้
เขาก็จับตาดู
ไม่ได้คิดอะไรเลยพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคนนี้กล้าพูดครับ
ถ่านไฟเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเพื่อนกันแบบเพื่อนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีอะไร
เอ อ เออไม่มีอะไรเนาะอ่าอ่าล่าสุดที่ไปถ่ายสุดสัปดาห์อะไรนะคนหล่อขอดำดีมันก็มีกระแสว่าเฮ้ยกางเกงเราสั้นไปหรือเปล่าเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยข้างในอะไร
อืม อ๋อก็มันเป็นเกงขาสั้นนะฮะเราก็ตามคอนเซปต์หนังสือเขานะเราก็ไม่ได้ไปขอครับพี่ผมขอไม่ใส่กางเกงดีกว่าผมชอบมันก็ไม่ใช่ป่ะเออ
ก็บอกว่าเอ๊ะมันดูว่าปิวไปหรือเปล่าไม่ค่อยเหมาะ
ก็จริงๆแล้วมองก็มองก็แล้วแต่คนมองครับมองให้เป็นแฟชั่นก็มองเป็นแฟชั่นมองให้เซ็กซี่ก็เซ็กซี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลย อืมก็แค่ใส่กางเกงปกติอืม
ไม่รู้สึกอะไรนะที่เขาวิพากษ์วิจารณ์
ไม่ครับแล้วแต่ครับคนเรามีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์พูดอยู่ที่ว่าจะคิดหรือจะพูดก่อนแค่นั้นเอง
เออ
ครับ
ได้เห็นเยอะกว่านี้ไหมครับพอร์ช
โอ้ยยังจะเอาเยอะ
หรือว่าเมื่อกี้
ถ้าสูงกว่านั้นน่ะไข่แล้วโอ้ยออกไม่ได้โทษที
โอ้ย เอาไปสูงกันนะ
อ่ะตัดตัดตัด
ถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยอืม
เออ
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 มีจะมีไหมจะมีไหมอนาคตสูงกว่านั้นจะมีไหม
อะไรนะ โอ้โหพี่ ยากเลยฮะผมยังหุ่นไม่ดีเลยถ้าหุ่นดีเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน
อ่า
อืมครับ
อ่าถามถึงเรื่องอินสตาแกรมหน่อยโพสต์ว่าอะไรนะคิดถึงคนอื่นคนไกล
อินสตาแกรมทำไมฮะ
คนไปสวิตเซอร์แลนด์อะไรยังไงหรือเปล่า
คิดถึงคนอื่นคนไกลไม่มีผมไม่เคยโพสเลยขนาดนั้นมากเหรอ
เออ
ฟังเพลงไงมันแหม คนชอบคิดกันไปเองเห็นไหมเออ
แล้วคือมันก็
ฮะ
ตอนมินไปสวิตเซอร์แลนด์ไปไกลด้วยไง
เห็นไหมมันก็ บังเอิญไงเออไม่มีอะไร
เราเราคิดอะไรไหมเอาถามจริงเราคิด
อะไรฮะ
คิดอะไรปะ
อะไรไหมตอนที่เราโพสต์
คิดอะไรคิดถึงหรือว่าคิดอะไร
คิด คิดอะไรอยู่ดีกว่าตอนที่โพสต์อ่ะ
คิดอะไรอยู่
คิดถึงใครเออคิดถึงใครอยู่
เพ้อครับจริงๆ ผมนั่งฟังเพลงแล้วก็เพ้อเพ้อไปไม่มีอะไรเออ
อ๋อ
แฟนคลับก็มาเม้นแบบคิดถึงมิน
เออคิดถึงมินแน่เลย
ไม่แฟนคลับเขาจิ้นไงอะไรอย่างงี้แต่จริงๆเราก็ไม่ได้อะไรหรอกอะไรนะ
เอาเชียร์ แล้วเราจินด้วยเออ
ผมอยากรู้ว่าจิ้นมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
จินแปลว่า
เป็นผู้ที่เหมาะสม
virgin เหรอ
ไม่ใช่เป็นเป็นผู้ที่เหมาะสมกันจากละคร
อ๋อ
อ่า
ก็ดีครับเล่นละครด้วยกันก็เล่นกันเข้าขากันดีครับ
แต่วันวันที่เขากลับมาแล้วก็บอกว่าอะไรนะ
อะไรฮะ
เออมีความสุขจังเลยฟินแล้ว
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเห็นไหมมันก็บังเอิญอีกเห็นไหม
มันดูเวลาเหมาะเจาะกันจน
เออมันดูเหมาะเจาะ
เห็นไหมคิดกันไปเองเห็นไหมไม่มีอะไรแค่พ่อผมมากรุงเทพมาหาเฉย
มันช่างดูบังเอิญทั้งแบบ
บังเอิญไงบังเอิญเป็นสิ่งที่ดีฮะ
มันเป็นความบังเอิญทั้งขาไปและขากลับ สาวมินเลยนะพอส
เอ อ
ฮะเห็นไหมคิดกันไปเองไม่มีอะไรเออ
อ่ะเขินเขินกบเกลื่อนไงตอนนี้
อะไรโอ้ยไม่มีอะไรหมดโถ
แต่เวลาขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าไปไหนกับมินเขินตลอดเลยนะอันนี้คือยังไง
ฮะ ก็ตามฮะสวัสดีครับก็ตามตามงานแหละฮะไม่มีอะไรเออ
เรียกได้ว่าเราเป็น
สคริปต์เขาเขียนมาเหรอ
สคริปต์เขาเขียนมาเหรอ
เออเขาเขียน
ก็จริงๆแล้วก็มีบ้างฮะเพราะว่าละครแบบว่าเป็นพระนางเนอะแล้วจริงๆแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วก็อยู่แก๊งๆเดียวกันอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรหรอก
อย่างอย่างละครจบแล้วนี่เรายังได้เจอกันบ่อย
เจอฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นแก๊งเดียวกันผู้จัดการก็เป็นคนเดียวกันด้วยใช่คนที่ดูโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็คนเดียวกันนะฮะ
มีแบบ มีไปกินก็กินข้าวนอกรอบนะช้อปปิ้งช้อปปิ้งมี
นอกรอบเหรอครับก็มีบ้างฮะแต่ว่าไปเป็นแก๊งๆฮะใช
หรือว่าเราเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่ตกตกหลุมเสน่ห์ของมินอะไรอย่างเงี้ยปะ
่ ตกหลุมเหรอ
ตกเสน่ห์
เออ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นได้เป็นเพื่อนกันอยู่ฮะ
เพราะว่า
ก็เขาเออเขาจับคู่เราก็อะไรนะเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์มินก็สาวเจ้าเสน่ห์
เออ เอ อ
เข้ากันเลยเหรอ
เออเหมาะกันไหมล่ะ
มันอะไรมันเหมาะกันเยอะมากเลยเนาะ
โอ้จะดีเหรอเออก็เป็นตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะก็สนิทกันครับสนิทกันแต่ไม่มีอะไร
เออ
เพื่อนที่มีสิทธิ์พัฒนาหรือเปล่าเพื่อนที่มีสิทธิ์พัฒนาหรือเปล่า
อืม อะไรนะฮะ มันก็เป็นเรื่องอนาคตนะฮะผมเกลียดพูด <laughs> แต่ก็เป็นเพื่อนกันจริงๆตอนนี้ยังแบบไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้แบบว่าคืบหน้าอะไรมากมายฮะก็เป็นเพื่อนกัน
อ้าวแสดงว่าเราก็แอบหวังอยู่ที่เราบอกไม่คืบหน้า
ไม่ได้หวังฮะไม่ได้หวังอะไรทุกอย่างเริ่มจากเพื่อนมันจะดีใช่ไหม
อ่า
เออฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุยกันสนิทแค่ไหนมันจะคลิกกันตอนไหนซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรฮะอืมได้
ซื้ออะไรมาฝากเปล่า
อะไรฮะ
ซื้ออะไรมาฝากเปล่า
ไม่มีอะสิพี่เสียดายตรงนี้แหละ
น้อยใจไหมน้อยใจ
ไม่มีพูดเล่นไม่มีไม่มีไม่มีอะไรฮะเออ
อ่ะรู้เลยล่ะ
ผมไปคิดคำตอบมาแล้วพี่
อ่ะ
โอเค
พอทำกล้องกันใหม่ได้ไหม กล้องกันใหม่